สวัสดีจ้ะทุกคน ป้านัทนะ วันนี้ป้านัทจะพาทำคุกกี้ ซึ่งเป็นคุกกี้แอปเปิลเนื้อคุกกี้ค่อนข้างจะนิ่ม เอาไว้ทานกับกาแฟหรือว่าเวลาเพื่อนฝูงมาเยี่ยม ป้าจะเริ่มจากเอาเนยไปใส่ไมโครเวฟ สามสิบ วิ คนให้เนยเย็นตัวลง ใช้ตะกร้อมือช่วยก็จะดีขึ้นเยอะ มันจะฟูขึ้นมานิดๆเห็นปะคนไปสักพักหนึ่ง ตามด้วยน้ำผึ้ง น้ำผึ้งของป้ามันทั้งข้นทั้งเหนียวอ่ะ ใช้เวลาคนนิดนึง คนไปสักพักหนึ่งก็จะเริ่มดีขึ้น หลังจากนั้นก็จะใส่ไข่ไปหนึ่งใบ ประมาณหกสิบกรัม อันนี้คือชั่งทั้งเปลือก คนจนไข่และส่วนผสมเข้ากันดี ร่อนแป้งลงไปพร้อมด้วยเอ่อผงฟู แล้วก็น้ำตาล วานิลา ช้อนตวงที่ป้าใช้เนี่ยเขาเขียนว่าห้ากรัม เติมแป้งส่วนที่เหลือ ร่อนลงไปพร้อมกัน คนให้เอ่อส่วนผสมเข้ากัน ป้าจะเปลี่ยนมาใช้พายแทนเพราะว่าตะกร้อมือคนแล้วมันติด สังเกตดูส่วนผสมที่เราได้นะ ถ้าเกิดของใครเหลวก็ไม่ต้องเติมน้ำนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันค่อนข้างจะคนยากก็เติมน้ำเปล่าไปหนึ่งช้อนโต๊ะ วันนี้ป้าใช้แอปเปิ้ลสองลูก เพราะว่าลูกมันเล็ก ปอกเปลือกแล้วก็ผ่าเอาเม็ดเอาไส้ออกให้หมด เอาแอปเปิลที่เราปอกไว้แล้วเนี่ยมาหั่นลงไปผสมกับ ส่วนผสมที่เราพักไว้ ขนาดของแอปเปิลก็ไม่ต้องใหญ่มากนะ ไม่ต้องเล็กไม่ต้องใหญ่มาก เอาไปหั่นกับเขียงจะสะดวกกว่า คนให้เออแอปเปิล ส่วนผสมเข้ากันดี ป้าก็จะเติมเออผงอบเชย ให้มันหอม คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกที เตรียมอบ ถาดที่ใช้ก็รองด้วยกระดาษไข ตักลงไปประมาณหนึ่งช้อนแล้วก็วางห่างกันพอประมาณนะ เพราะว่าเวลาอบแล้วมันจะขยายตัวออกมาอีก นำเข้าตู้อบ อบไฟบนล่างอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาประมาณยี่สิบนาที สีกำลังสวย แต่งหน้าด้วยเอ่อน้ำตาลไอซิ่ง โรยตอนอุ่นๆเลยนะ ไม่ต้องรอให้เย็น โรยบางๆของป้านี่หนักมือ สูตรนี้ป้าดัดแปลงมาจากเอ่อคนยุโรป แต่ป้าไม่รู้ว่าเขาอยู่ประเทศอะไร น่าจะเป็นโปแลนด์ เนื้อคุกกี้ข้างในจะเป็นคุกกี้แบบเนื้อนิ่ม ไม่กรอบ จะคล้ายๆกับเค้กเอ่อแอปเปิ้ล หอมกลิ่นอบเชยมาก ถ้าใครชอบก็ลองทำดูนะ คลิปนี้ป้าขอจบแค่นี้ก่อนนะ ถ้าใครคิดว่าคลิปป้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ป้าด้วย คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ สวัสดีค่ะ